อ่าอันนี้ก็เป็น meeting นะครับก็เอามาฝากนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอ่าอ่างานแต่งของเจ้าอ่าเจ้ากอล์ฟนะครับ เป็น meeting อ่าก็จะมีนี่นะครับ อ่าจะอยู่ล่างสุดเลยนะครับ
ไหวไหม
อ่าหันหน้าอ่าครับ อ่าโอเคนะครับ มีกอบบินบินอยู่นะครับ
โอเค ยืนหันข้าง
โอเคนะครับ ขวาสุดเป็น Mavic Air สองนะครับ ตรงนี้อ่าเป็น Mavic Pro นะครับ ของพี่หนึ่งเลสซิ่งนะครับ อ่านะครับ แล้วก็อ่าด้านบนนะครับ พี ที สี่ Pro นะครับ อ่าของในทีมนะครับ อ่าหลังสุดนะครับอ่าหลังสุดเราของน้องบอยนะครับ
พี่ เอาลงมาต่ำอีกหน่อยได้ไหม
ได้ต้องต่ำไป อ่าส่วนตัวนี้นะครับ อ่านะครับ อ่า Mavic Pro นะครับ limited นะครับ อ่าซ้ายสุดก็มินินะครับ ของพี่ลุงขำนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ อ่านะครับ อ่าพระเอกของ Boytoyrc กับอั่งเปาดอนคอมนะครับ
ให้ลำล่างลงก่อนนะ เดี๋ยวนะให้ลำล่างลง
พี่หนึ่งพี่หนึ่งเอาลงต่ำลงหน่อยได้ไหม ลงต่ำหน่อยเหรอ
โอเคครับ
พี่หนึ่งอ่ะ ได้ไหม หอขึ้นสูงนิดนึง
สวยมากครับ คอขึ้นสูงนิดนึง
มาแล้วฮอ
โอเค ฮอ nose in ไหวไหม
ไม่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 เอาไม่เอาเออเออเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ
เอาได้ดีอ่า nose in อ่ะ พี่อ่อน พี่อ่อนไปยืนพี่อ่อนไปยืนตรงซันตี้
ไม่ไม่ไม่พอแล้ว กลัวฮอที่สุดเลยตอนนี้
เอาแอร์เข้ามาหน่อยพี่เอาแอร์เข้ามาหน่อยนึง
อ่าเข้ามาหน่อย
โอเค
อ่าโอเคโอเค
โอเค
โอเคสวยครับ
ลดเพดานลงหน่อย
ลดเพดานลงหน่อย
โอเค
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าเยี่ยม
ครับ โอเคครับอ่าลงก่อนเดี๋ยวไปรดน้ำสั่งลูกน้องผมก่อนครับ
โอเค
โอเคครับลงครับอ่าลำแรกนะครับกอบบินครับ
ก็บินลงแล้วไอ้ลำเอาลำส้มลง
โอเคกอบบินลงแล้วนะครับอ่า อ่าลำส่งนะครับเจ้าตีนะครับค่อยๆทีละทีละคนทีละคนครับทีละคนทีละคนอ่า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 ใช้มือรับนะครับกระแดกสุดๆอ่าคนต่อไปครับ
เอาลำส้มลง ไอ้ตีลง ไอ้ตีลง ไม่ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายฟิล์มท็อปหน่อย
โอเคอ่าแจ๋วครับสวยพี่ตั้ม อ่านะครับอันนี้พี่ตั้มนะครับอ่า อ่ามาครับอันนี้อ่าเรียบร้อยนะครับพี่หนึ่งโอเคเดินไปรับมือทุกคนเลยครับงานนี้พี่ลุงละเดี๋ยวพี่เดินแป๊บนึงโอเคพี่ลุงครับมินิครับ อ่าพี่ลุงจะไม่ใช้มือรับนะครับพี่ลุงจะเอาหัวรับครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับฝ่ายขายนะครับนี่ครับ เป็นไงครับระดับนี้นะครับนิ้วชี้ครับ นิ้วเดียวครับ
ไม่ลงด้วยไม่ลงด้วยเอาเอาเอา
อ่าอ่าเลยครับอ่าครับโอเค
เดี๋ยวเอาสีโปรมาสี
เดี๋ยวไปต้องสีโปรครับอ่าสีโปรพี่ลุงสีโปรพี่ลุงสีโปรครับไม่ใช่พี่ชายเอาลงพี่ชายเอาอ่าสีโปรนะครับอันนี้อ่ะก็คือของบอสนะครับ สีโปรเรามีคนรับให้นะครับอ่านี่ครับอ่าโอเคนะครับอ่าค่ะ ขวาสุดครับ
ลงด้านนู้นเลย
หมุนก้นมาดิมันถึงไม่หลง
พี่ลุง รีโมทผมไปพี่ลุง
พี่ลุงลาไปหน่อยพี่
พี่ลุง <laughs> อ่ะรับตีตีรับไม่ได้ตีรับพี่ตั้มหน่อยโอเคครับไม่ลงพื้นกันนะครับวันนี้พื้นเปียกนะครับ
นี่ใครรับอ่ะ
อ่าครับอันนี้ทำสุดท้ายครับของน้องบอยเองครับวันนี้
ไอ้ตีแล้ว กดลงเลย
โอเคนะครับครับผมครับสวัสดีครับ